สวัสดีครับอุ้ย
สวัสดีค่ะ
แหมหลอนมาเชียร์เมื่อเช้ายังหน้าดำอยู่เลย ตกเย็นหน้าขาว
หน้าขาว
เหมือนอะไร
เหมือนจวน
<laughs> อ่ะมาเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้
วันนี้เราจะมารีวิวกล่องนะคะ
เอ้ยรีวิวรีวิวปั๊ม เออ ไม่ใช่ละ อ่า ปั๊มเบรกบนของแท้นะครับ อ่า เป็นรุ่นสำหรับใส่รุ่นอ่ารถ Wave ร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่ แต่เป็นรหัสของคลิกไอนะครับ นี่เป็นปั๊มสีดำนะครับ หนูอย่าสลับกันนะ เดี๋ยวงงมันคล้ายกันมากเลยนะ อ่านี่ครับ หน้าตาเหมือนกันเด๊ะนะครับ ดูกันไม่ออกเลยทีเดียว นี่ อ่า
เดี๋ยวเรื่อง
ใช้เวฟร้อยยี่สิบห้าได้เลย สวยงามนะครับ
ต้องระวังตัวนะคะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวระวังจำไม่ได้นะ
อ๋อเดี๋ยวมันแตกต่างตรงนี้ฮะ เอ่อ ลูกสูบนะครับ ของคลิกไอจะเป็นลูกสูบเล็กเหมือนเวฟร้อยสิบไอ ส่วนร้อยยี่สิบห้าเป็นลูกสูบใหญ่นะครับ ต่างแค่นั้นเอง
ไหน ไหนแล้วลูกสูบ
นี่ไง อันแกนมันเนี่ยขาวๆเห็นไหมเปล่า อ่า แต่ในเรื่องของราคาเนี่ย ไอเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ย พันกว่านะครับ พันสองพันสามเลยนะครับ ไอส่วนของคลิกไอเนี่ย ราคาอยู่ประมาณ เจ็ดพันบ้าเลย ไม่เกินเจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดพันใครจะมาซื้อเลยเออ
เจ็ด
นะครับ เพราะนั้น ตัวเนี้ย ประหยัดนะครับ ได้ของแท้ด้วยนะครับ แต่แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ จะเลือกตัวพันกว่าก็ได้หรือเจ็ดร้อยก็มีนะครับ เดี๋ยวผมส่งราคาให้ดูอีกทีนึงนะครับ
คราวหน้าเราจะมารีวิววันนี้ค่ะ
เอาเอาทำไมละถุงเนี่ยเออ อ่ะ ก็ฝากลูกค้าช่วยอุดหนุนสินค้าตัวนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมอุดหนุนสินค้าเรานะคะ ใครไม่อุดหนุนเนี่ย ตอนดึกเนี่ยระวังตัวนะคะ
อุ้ยอย่าไปหลอกกันนะเออ
เดี๋ยวเจอหน้าขาวเลยค่ะ